คุณเขมมาสอนครับยังคงเป็นคำถามที่ยังต้องรอคำตอบอยู่นะครับกรณีการก่อสร้างอาคารสำนักงานซูเปอร์คอมเพล็กซ์ครบวงจรสเตชันวันแห่งนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าอยู่ติดกับวัดเล่งเน่ยยี่พอดีเลยนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับคณะกรรมการวัดเกรงว่าเมื่อสร้างเสร็จแล้วจะมีการเปิดบริการแหล่งอโคจรด้านบนด้วยตามที่ได้มีการประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนหน้านี้นะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะทางทีมกฎหมายของอาคารเองก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าอาคารหลังนี้จะไม่มีสิ่งเหล่านี้แน่นอนครับ ป้ายคัดเอาท์ขนาดใหญ่มีข้อความว่าไม่ต้องการให้วัดอยู่ใกล้โรงแรมวัดมังกรกมลาวาสไม่ต้องการโรงแรมไม่ต้องการห้างสรรพสินค้าและมีรูปสิ่งก่อสร้างถูกกากบาทด้วยสีแดงคือสิ่งที่แสดงออกถึงการต่อต้านต่อเนื่องอย่างชัดเจน นับว่าเป็นการจุดประเด็นการต่อต้านขึ้นมาอีกครั้งขณะที่คณะกรรมการวัดเล่งเน่ยยี่บอกว่าทางสำนักงานเขตได้มีคำสั่งให้ระงับการก่อสร้างการรื้อถอนและห้ามเข้าบริเวณอาคารตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมาแต่ทุกวันนี้ยังมีการดำเนินการก่อสร้างอย่างต่อเนื่องเพราะได้ยินเสียงเครื่องจักรในอาคารดังตลอดเวลา
ถึงปัจจุบันนี้เนี่ย เขาจะขึ้นป้ายเปลี่ยนจากโรงแรม และครั้งที่สองมาเป็นห้างสรรพสินค้าปัจจุบันครั้งที่สามเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นพื้นที่ค้าขายกับที่พักอาศัย ทางคณะกรรมการกับลูกศิษย์ก็ ไม่มีความเชื่อมั่น เพราะว่าคำว่า พื้นที่ค้าขายเนี่ย มันคือห้างสรรพสินค้าหรือเปล่า ห้องพักอาศัยเนี่ยอนาคตจะกลายพันธุ์เป็นโรงแรมหรือไม่ใช่ไหมครับนี่เป็นความกังวล นะฮะแต่ถ้าถามคณะกรรมการก็บอกว่า ยุติโครงการไปเลย จะดีกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้น ทางคณะกรรมการวัด ก็ยัง หวังที่จะมีการเจรจากันอีก นะเพื่ออะไรครับเพื่อให้มันยุติได้ด้วยดี นะมีมีความพอใจทั้งสองฝ่าย สิ่งสำคัญคือคณะกรรมการวัดเนี่ย ไม่อยากให้ทางบริษัทผู้ที่รับกรรมสิทธิ์เนี่ยเกิดความเสียหายนะจึงอยากจะ มีโอกาสก็มาเจรจาเพื่อให้เรื่องเนี่ยมันสงบแล้วก็เป็นไปได้ด้วยดีทั้งสองฝ่าย
ด้านผู้ที่มากราบไหว้ต่างให้ความเห็นว่าถ้าสร้างแล้วไม่มีสิ่งอโคจรก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าไม่เป็นไปตามที่ประกาศไว้ก็ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง
ถ้าเป็นโรงแรมก็ไม่น่าจะกระทบอะไรมากอะนะคะ เพราะว่าอย่างข้าวสารเองวัดติดกับรั้วติดกับยิ่งอโคจร มากกว่า แต่ว่าพอเข้าไปในวัดวัดชนะสงครามวัดตรงนั้นใช่ไหมคะก็หนูก็ยังรู้สึกว่าเข้าไปแล้วก็ยังรู้สึก เงียบเงียบดีเหมือนแบบว่ามันก็คนละโลกกัน แต่ว่าในกรณีที่เป็นโรงแรมมันจะต้องสร้างสูงขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วก็ถ้ามองลงมาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะกระทบกับคนที่เข้ามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้บ้างหรือเปล่าแต่ถ้าในความเห็นส่วนตัวหนูก็คิดว่าถ้าไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าอโคจรมากก็ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วมั้งคะ
ข้อสังเกตที่คณะกรรมการวัดและลูกศิษย์ต้องออกมาคัดค้านต่อเนื่องคือรายละเอียดโครงการที่ระบุว่าหนึ่งในรายละเอียดการก่อสร้างนั้นมี boutique hotel ห้าสิบ ยูนิตและไนท์คลับอยู่ด้วยยิ่งไม่มั่นใจว่าจะไม่เป็นไปตามการประชาสัมพันธ์ของโครงการว่าจะไม่มีแหล่งอโคจร โดยในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้คณะลูกศิษย์จะได้แสดงพลังอันบริสุทธิ์คัดค้านขอความเป็นธรรมให้กับวัดอีกครั้ง อเนกพลพิญโยถ่ายภาพ ภาสพล โตหอมบุตร ฮัทคอข่าว รายงานครับ